สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับช่อง Note Family ครับมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเฮ็ดตำหมึกนะครับจะแซ่บหรือบ่แซ่บนะครับก็ไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องสำหรับอุปกรณ์นะครับกับวัตถุดิบนะครับในการเฮ็ดตำหมึกมื้อนี้นะครับมื้อนี้นะครับผมมีบักฮุ่งนะครับเป็นบักฮุ่งสับ เป็นบักฮุ่งสับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีพริกนะครับผมใส่พริกนี่นะครับ ผมใส่พริก5เม็ดนะครับแล้วก็ บักนาวนะครับซ้ำนี่นะครับ แล้วก็มีมะเขือเทศนะครับหรือว่าบักเลนบ้านเฮานะครับ แล้วก็มีนี่ครับหมึกลวกนะครับผมลวกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีปลาแดกครับแล้วก็ มีนี่ครับน้ำตาลนะครับแล้วก็ผงชูรสนะครับขาดบ่ได้ครับน้ำปลาครับเพื่อเพิ่มความเข้มนะครับให้กับเมนูของเฮาในมื้อนี้โอเคครับพี่น้องวัตถุดิบนะครับของเฮาก็มีเพียงแค่นี้นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะตำให้พี่น้องเบิ่งครับว่ามันสิน่ากินขนาดไหนนะครับตำเสร็จแล้วนะครับเฮามาตั้งโต๊ะกับข้าวกับปลานะครับกินนำกันครับโอเคครับเฮามาเริ่มกันเลยครับพี่น้องอันดับแรกนะครับผมก็ใส่พริกลงไป5เม็ดนะครับพี่น้อง แล้วก็ตำ ก็จะหยาบตำก็จะหยาบพี่น้องบ่ต้องละเอียดมาก เติมน้ำตาลลงไปจักหน่อยครับกับผงชูรสครับเพื่อบ่ให้พริกมันกระเด็นครับพี่น้อง พริกของเราก็ละเอียดได้ที่แล้วครับต่อไปนะครับผมก็จะใส่พวกนี่ครับมะเขือเทศนะครับหรือว่าบักเลนนะครับ แล้วก็ บีบบักนาวลงไปนะครับ ผมจะบ่ใส่กระเทียมนะครับพี่น้องเพราะว่าผม บ่ค่อยมัก ส้มตำใส่กระเทียมครับ บีบบักนาวใส่แล้วครับก็ตามด้วย ปลาร้านะครับ ปลาร้าเดี๋ยว เขย่าก่อนครับ ต้องเขย่าเล็กน้อยครับเพื่อความ เข้มข้นนะครับของปลาร้า ใส่ลงไปประมาณนี้ครับถ้าบ่พอเดี๋ยวเราไปเพิ่มทีหลังนะครับเดี๋ยวผมขอใส่อีกนิดนึงครับ แล้วก็เพิ่ม ใส่น้ำปลาเล็กน้อยครับพี่น้อง ผมขอเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึงครับ แล้วก็ตำข้นโศกเหล็กให้มันเข้ากันครับ ชิมเบิ่งได้ที่แล้วก็ ต่อไปนะครับเอาหมกฮุ่งนะครับที่เราฟักไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ตำให้เข้า <coughs> ตำให้เข้ากันครับพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วครับ แล้วก็ชิมเบิ่งครับ ถ้าบ่พอดีเราก็เพิ่ม เครื่องปรุงลงไปได้ครับ โอเคครับรสนี้ใส่ได้เลยครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับพระเอกของเราครับ หมึกครับผมจะใส่หมึกลงไป แล้วก็ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับบ่ต้องตำแห้งครับเดี๋ยวน้ำหมึกมันจะออกหลายครับพี่น้อง คนพอเข้ากันครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องต่อไปเข้ามา จัดใส่จานกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับมื้อนี้สำหรับเมนูตำหมึกของเฮาครับเป็นตากินบ่ครับพี่น้องเตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันเด้อครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวเฮาไปจัดขึ้นโต๊ะเลยครับ นี่ครับพี่น้องตำหมึกนะครับสำหรับเมนูของมื้อนี้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับมื้อนี้บ่ค่อยมีผักครับเรียกว่าบ่มีผักเลยครับพี่น้องบ่ได้ไปซื้อนะครับเตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันครับพี่น้อง ขออนุญาตกินเลยนะครับมื้อนี้หิวแล้วครับบ่ายเวลาประมาณบ่าย 2แล้วครับบ่ทันได้กินข้าวอยู่นะครับขออนุญาตใส่เลยนะครับพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่าจะเผ็ดหลายครับพี่น้องเหงื่อแตกแล้ว เผ็ดหลายครับพี่น้อง พริก5 เม็ดบ่คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้ครับ โอ้ย เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ บ่ไหวแล้วครับเผ็ดหลาย จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับหรือว่ากด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Note Family นะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับมาให้ พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับหากคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องบ่ไหวแล้วครับ เราเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ